ใจของคุณจะใส่อะไรลงไปโดยมองโลกมองไทย by ธีระภัทร์หัวใจของเรามีเพียงเล็กน้อยเท่านั้น ถ้าเราใส่สิ่งใดลงไป เราก็จะได้อย่างนั้น ถ้าเราใส่ความสุขเข้าไปมากๆ พื้นที่ของความทุกข์ก็จะน้อยลง ถ้าเราใส่ความดีเข้าไปมากๆ พื้นที่ของความชั่วก็จะน้อยลง ถ้าเราใส่ มิตรภาพไปมากๆ พื้นที่ของศัตรูก็จะน้อยลง ถ้าเราใส่ความเรียบง่ายไปมากๆ พื้นที่ของความสลับซับซ้อนก็จะลดลง ถ้าเราใส่ความไว้วางใจลงไปมากๆ พื้นที่ของความสงสัยก็จะน้อยลง ถ้าเราใส่ความพอเพียงไปมากๆ พื้นที่ของความโลภก็จะน้อยลง ถ้าเราใส่ความจริงใจไปมากๆ พื้นที่ของความหลอกลวงก็จะน้อยลง ถ้าเราใส่ความให้อภัยลงไปมากๆ พื้นที่ของความโกรธแค้นก็จะน้อยลง ถ้าเราใส่ความเข้าใจลงไปมากๆ ความขัดแย้งก็จะน้อยลง ถ้าเราใส่ความเมตตาลงไปมากๆ ความมืดบอดก็จะลดลง พื้นที่ในหัวใจของทุกคนนะครับ มันมีนิดเดียว อย่าให้ใครเอาอะไรมาใส่ เราควรที่จะเลือกสิ่งที่ดีและเหมาะสม เพื่อที่จะเติมเต็มเราให้เป็นคนที่ดี ตามที่เราต้องการตลอดไป จากธีระภัทร์เกิดมาเพื่อแทนคุณเกิดมาเพื่อแบ่งปันสวัสดีครับ